กระทรวงศึกษาธิการมอบของขวัญให้ความรู้เทคนิคพิชิตข้อยากสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย เสริมความมั่นใจในการเลือกเป้าหมายอนาคตของนักเรียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวต้อนรับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบวัดความรู้เชิงวิชาการหรือ เอ Level ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชกล่าวว่าด้วยความห่วงใยจากผู้ใหญ่ใจดี ทั้งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้ร่วมขับเคลื่อนผ่านทางว่าที่ร้อยตรีธนุพงษ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งทุกท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย เสริมความมั่นใจในการเลือกเป้าหมายอนาคตของนักเรียน กระทรวงศึกษาธิการจึงได้มอบของขวัญให้ความรู้เทคนิคพิชิตข้อยาก เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ตามนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime และเป็นการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างโอกาสอย่างทั่วถึงและเพิ่มเทคนิคพิชิตข้อยากให้กับนักเรียนที่สนใจ เพื่อความพร้อมในการเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายเช่นกัน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบวัดความรู้เชิงวิชาการหรือ เอ Level โดยการเสริมความรู้เชิงวิชาการทุกวิชาทั้ง เก้า วิชาหลักและภาษาต่างประเทศอื่นอีก เจ็ด วิชาจากผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญระดับประเทศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางของ OBEC Channel YouTube และ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกิจกรรมการสอนเสริมความรู้ในครั้งนี้จะช่วยให้นักเรียนมีความพร้อม มีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้น และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการสอบ เอ Level เพื่อเตรียมตัวเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังสามารถนำความรู้และประสบการณ์ในครั้งนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไป